สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 15 นะครับผม สำหรับวันที่ 15 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 9 กับ 3 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 8 4 5 9 7 6 8 4 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 59 ล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 9 7 6 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม แอดมินก็เจาะก็เน้นเข้าอยู่ 9559 นะครับผมสำหรับ ชุด 4 ตัวนะครับผมเป็นเลขล่างนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 17 สำหรับวันที่ 17 เลขในตารางจะมี 8 3 4 7 5 6 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 6 นะครับผม วิ่งรูด 8 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 8 นะ 6 นะครับผมมี 6 6 1 6 3 6 4 และก็ 68 นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผม 81 83 84 แล้วก็87นะครับผม5ก็จะมี51 52 53แล้วก็54นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมเป็น69 86แล้วก็56นะครับผม เบิ้ล66 88แล้วก็55นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม1คู่นะครับผม คือ734นะครับผม854 986 351แล้วก็658นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 6 นะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม คือ 6 6 จะมี 68 นะครับผม 64 63 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 8 นะครับผม 83 84 81 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม 53 54 51 ตัวรองนะครับผม ในชุดกันมี 69 86 และก็ 56 ชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 88 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 734 986 แล้วก็ 658 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ